พระวินัยบัญญัติ โดยพระมหาโพธิวงศาจารย์ ทองดีสุระเตโช ปาจิตตีวรรคที่สี่โภชนะวรรค ว่าด้วยโภชนะ ปาจิตตีโภชนะวรรคสิกขาบทที่หนึ่ง คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ ภิกษุมิใช่ผู้อาพาธพึงฉันอาหารในโรงพักแรมได้ครั้งหนึ่งถ้าฉันเกินกว่านั้นเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อยในหนังสือนวโกวาท อาหารในโรงทานที่ทำทั่วไปไม่นิยมบุคคล ภิกษุไม่เจ็บไข้ฉันได้แต่เฉพาะวันเดียว ต้องหยุดเสียในระหว่าง ต่อไปจึงฉันได้อีก ถ้าฉันติดติดกันตั้งแต่2 วันขึ้นไปต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าโรงพักแรม คือโรงทานที่เขาจัดอาหาร คือข้าวสุกขนมสดของแห้งปลาเนื้อ ไว้เพื่อแจกคนทั่วไปไม่เจาะจงเช่นนักบวชหรือคนเดินทาง อาหารในโรงทานเช่นนี้ภิกษุจะเข้าไปฉันได้เพียงวันเดียว ห้ามเข้าไปฉัน2 วันติดต่อกัน หรือปักหลักฉันทุกวันไม่ไปที่อื่น เพื่อเฉลี่ยอาหารให้ถึงผู้อื่นที่ผ่านมา ยกเว้นเข้าไปฉันวันเว้นวัน ภิกษุอาพาธและภิกษุที่ได้รับนิมนต์จากเจ้าของโรงทานเข้าไปฉันได้ตามอาการและตามที่นิมนต์ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อไม่ให้ภิกษุผู้ไม่อาพาธเห็นแก่ตัวเข้าไปฉันในโรงทานตามชอบใจ ด้วยเห็นว่ามีอาหารพร้อมไม่ต้องบิณฑบาตและเพื่อเฉลี่ยอาหารในโรงทานให้ทั่วถึงตามเจตนารมณ์ของผู้ตั้งโรงทาน อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ 1. ภิกษุอาพาธ 2. ภิกษุมิใช่ผู้อาพาธฉันครั้งเดียว 3. ภิกษุเดินทางไปและเดินทางกลับมาแวะฉัน 4. เจ้าของนิมนต์ให้ฉัน 5. เป็นอาหารที่เขาจัดตั้งไว้จำเพาะ 6. เป็นอาหารที่เขามิได้จัดตั้งไว้พอแก่ความต้องการ 7. ไม่ต้องอาบัติในเพราะอาหารทุกชนิดในโภชนะห้า 8. ภิกษุผู้วิกลจริต 9. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาธิกัมมิกะได้แก่พวกภิกษุฉัพพคี ปาจิตตีย์โภชนวรรคสิกขาบทที่2คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ เป็นปาจิตตีย์ในเพราะฉันเป็นหมู่เว้นไว้แต่สมัย สมัยในเรื่องนั้นดังนี้ คือคราวอาพาธ คราวที่เป็นฤดูถวายจีวร คราวที่ทำจีวร คราวที่เดินทางไกล คราวที่โดยสารเรือไป คราวภัตของสมณะ นี้เป็นสมัยในเรื่องนั้น เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ถ้าทายกเขามานิมนต์ออกชื่อโภชนะทั้ง5อย่างคือข้าวสุกขนมสดขนมแห้งปลาเนื้ออย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าไปรับของนั้นมาหรือฉันของนั้นพร้อมกันตั้งแต่4รูปขึ้นไปต้องปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่สมัยคือเป็นไข้อย่างหนึ่งไปทางเรืออย่างหนึ่ง อยู่มากด้วยกันบิณฑบาตไม่พอฉันอย่างหนึ่งโภชนะเป็นของสมณะอย่างหนึ่ง อธิบายความโดยย่อ คำว่าฉันเป็นหมู่ คือภิกษุ4รูปขึ้นไป ได้รับนิมนต์ด้วยการออกชื่ออาหาร5อย่างคือข้าวสุกขนมสดขนมแห้งปลาเนื้อแล้วฉันด้วยกันด้วยการนั่งล้อมวงฉัน หรือนั่งเรียงเป็นแถวแบบพราหมณ์ฉัน สิกขาบทนี้มุ่งไปที่ออกชื่ออาหาร5อย่างและฉันเป็นหมู่จึงจะเป็นอาบัติ การฉันเป็นหมู่นี้ทรงอนุญาตไว้เป็นกรณีพิเศษ คือในคราวอาพาธในคราวเป็นฤดูถวายจีวร คือถ้ามิได้กรานกฐินมีระยะเวลา1 เดือนหลังออกพรรษา ถ้าได้กรานกฐินมีระยะเวลาถึงกลางเดือน 4ในคราวทำจีวรในคราวเดินทางไกล ในคราวโดยสารเรือไป ในคราวประชุมใหญ่และในคราวภัตของสมณะ คือคราวที่ผู้ใดผู้หนึ่งซึ่งนับเนื่องว่าเป็นนักบวชทำภัตตาหารถวาย ภิกษุคิดว่าเป็นคราวภัตของสมณะก็พึงฉันได้ และมีข้อยกเว้นให้ฉันเป็นหมู่ได้ตามที่ท่านแสดงไว้ในอาณาปฏิวารแห่งสิกขาบทนี้ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้ เพื่อมิให้ภิกษุละวางสติในขณะขบฉัน เพราะการฉันเป็นหมู่นั้นมักจะมีการพูดคุยกันมักจะเผลอฉันอย่างไม่สำรวมและไม่ระวังกิริยาอาการทำให้ผู้พบเห็นเสื่อมศรัทธาได้ เป็นการป้องกันไม่ให้ภิกษุฉันแบบอดอยากหิวโหย ดังเรื่องที่เป็นมูลเหตุให้ทรงบัญญัติสิกขาบทนี้ อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ 1. ภิกษุฉันในสมัย 2. ภิกษุ 2-3 รูปฉันรวมกัน 3. ภิกษุหลายรูปเที่ยวบิณฑบาตแล้วประชุมฉันร่วมกัน 4. ภัตตาหารที่เขาถวายเป็นนิจ 5. ภัตตาหารที่เขาถวายตามสลาก 6. ภัตตาหารที่เขาถวายในปักคือทุกกึ่งเดือน 7. ภัตตาหารที่เขาถวายในวันอุโบสถ 8. ภัตตาหารที่เขาถวายในวันปาฏิบทคือวันขึ้น1ค่ำและวันแรม1ค่ำ 9. ไม่ต้องอาบัติในเพราะอาหารทุกชนิดเว้นโภชนะห้า 10. ภิกษุผู้วิกลจริต 11. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกัมมิกะได้แก่พระเทวทัตกับภิกษุบริวาร ปาจิตตีโภชนวรรคสิกขาบทที่3คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ เป็นปาจิตตี ในเพราะโภชนะทีหลัง เว้นไว้แต่สมัย สมัยในเรื่องนั้นดังนี้ คือคราวอาพาธคราวที่เป็นฤดูถวายจีวร คราวที่ทำจีวรนี่เป็นสมัยในเรื่องนั้น เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุรับนิมนต์แห่งหนึ่งด้วยโภชนะทั้งห้าอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไม่ไปฉันในที่นิมนต์นั้น ไปฉันเสียที่อื่นต้องปาจิตตี เว้นไว้แต่ยกส่วนที่รับนิมนต์ไว้ก่อนนั้นให้แก่ภิกษุอื่นเสีย หรือหน้าจีวรกาลและเวลาทำจีวร อธิบายความโดยย่อ สิกขาบทนี้มีมูลเหตุว่า พระพุทธองค์ทรงรับนิมนต์พร้อมภิกษุสงฆ์ฉันภัตตาหารที่บ้านกรรมกรคนหนึ่ง ภิกษุสงฆ์คิดว่า จะมีแต่อาหารที่มีพุทราผสมอยู่มากจึงไปบิณฑบาตมาฉันก่อน เมื่อถึงเวลาไปฉันที่บ้านกรรมกรนั้นจึงฉันได้น้อยอาหารเหลือมาก ซึ่งล้วนเป็นอาหารดีที่ชาวบ้านเขาทำมาช่วย จึงทรงบัญญัติสิกขาบทนี้ไว้ เพื่อไม่ให้ภิกษุฉันก่อนไปฉันที่อื่นต่อ หรือรับนิมนต์แล้วไม่ไปกลับไปฉันที่อื่น ยกเว้นคราวอาพาธคราวถวายจีวรคราวทำจีวร ในกรณีที่เจ้าภาพนิมนต์เจาะจงรับนิมนต์แล้วแต่ไม่อาจไปได้ จึงให้ภิกษุอื่นไปแทนไม่ควรเพราะเป็นการทำให้เสียความรู้สึกเสียศรัทธาได้ นอกจากจำเป็นเช่นอาพาธเป็นต้น เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุเห็นแก่การขบฉันหรือเห็นแก่ลาภที่จะพึงได้ โดยยอมเสียสัจจะไม่ไปตามที่รับนิมนต์แต่ไปที่อื่นซึ่งคิดว่าจะดีกว่า อันจัดเป็นการทำศรัทธาให้ตกไปได้ อนาปฏิวาน ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ 1. ภิกษุฉันในสมัย 2. ภิกษุฉันบิณฑบาตที่รับนิมนต์ไว้ 2-3 แห่งรวมกัน 3. ภิกษุฉันตามลำดับที่รับนิมนต์ 4. ภิกษุรับนิมนต์ชาวบ้านทั้งปวงแล้วฉันณที่แห่งใดแห่งหนึ่งในหมู่บ้านนั้น 5. ภิกษุรับนิมนต์ชาวบ้านทุกกลุ่มแล้วฉันณที่แห่งใดแห่งหนึ่งในกลุ่มชาวบ้านนั้น 6. ภิกษุได้รับนิมนต์แต่บอกว่าจักรับภิกษา 7. ภัตตาหารที่เขาถวายเป็นนิจ 8. ภัตตาหารที่เขาถวายตามสลาก 9. ภัตตาหารที่เขาถวายในปัก 10. ภัตตาหารที่เขาถวายในวันอุโบสถ 11. ภัตตาหารที่เขาถวายในวันปาฏิบท 12. ไม่ต้องอาบัติในเพราะอาหารทุกชนิดเว้นโภชนะห้า 13. ภิกษุผู้วิกลจริต 14. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกัมมิกะ ได้แก่พวกภิกษุชาวเมืองเวสาลี ปาจิตตีโภชนวรรคสิกขาบทที่ 4คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งเขานำขนมก็ดีสัตตุผงก็ดีมาปวารณาเฉพาะภิกษุผู้เข้าไปสู่ตระกูล ภิกษุต้องการก็พึงรับได้เต็ม 2-3 บาท ถ้ารับยิ่งกว่านั้นเป็นปาจิตตี ครั้นรับเต็ม 2-3 บาทแล้วพึงนำออกจากที่นั้นแล้วแบ่งปันกับภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นการปฏิบัติชอบในเรื่องนั้น เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุเข้าไปบิณฑบาตในบ้าน ทายกเขาเอาขนมมาถวายเป็นอันมาก จะรับได้เป็นอย่างมากเพียง3 บาทเท่านั้น ถ้ารับให้เกินกว่านั้นต้องปาจิตตี ของที่รับมามากเช่นนั้นต้องแบ่งให้ภิกษุอื่น อธิบายความโดยย่อ คำว่าขนม ได้แก่ของกินชนิดใดชนิดหนึ่งที่เขาจัดเตรียมไว้เพื่อเป็นของกำนัล คำว่าสัตตุผงได้แก่ของกินอย่างใดอย่างหนึ่งที่เขาจัดเตรียมไว้เพื่อเป็นเสบียง คำว่าเขานำมาปวารณา คือเขาปวารณาว่าท่านต้องการเท่าใดก็จงรับไปเท่านั้นเถิด ในกรณีเช่นนี้ภิกษุที่ต้องการพึงรับได้เต็ม2 หรือ 3 บาทเพื่อรักษาศรัทธาผู้ปวารณา หากรับเกินไปกว่านั้นเป็นอาบัติและเมื่อรับไปแล้วทรงแนะนำว่า ให้นำไปยังโรงฉันแล้วแบ่งปันให้ภิกษุอื่นด้วย เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อให้ภิกษุไม่แสดงตนเป็นผู้มักมากแม้จะได้รับปวารณาไว้ ให้รู้จักประมาณรู้จักความพอดี เพราะแม้จะปวารณาไว้ บางครั้งอาจขาดแคลนหรือของไม่พอ ทำให้ผู้ถวายเดือดร้อนในการจัดหาเพิ่มได้ และเพื่อให้แสดงน้ำใจต่อเพื่อนภิกษุด้วยกัน โดยเมื่อรับมาแล้วแบ่งปันกันขบฉันเพราะผู้เดียวไม่อาจขบฉันได้หมดและไม่อาจเก็บไว้ได้ อนาปฏิวาน ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ 1. ภิกษุรับเต็ม 2-3 บาท 2. ภิกษุรับหย่อนกว่า 2-3 บาท 3. เขาถวายของที่ไม่ได้เตรียมไว้เพื่อเป็นของกำนัล 4. เขาถวายของที่ไม่ได้เตรียมไว้เพื่อเป็นเสบียง 5. เขาถวายของที่เหลือจากที่เขาเตรียมไว้เพื่อเป็นของกำนัลหรือเพื่อเป็นเสบียง 6. เขาถวายเมื่อระงับการไปแล้ว 7. รับของพวกญาติ 8. รับของคนปวารณา 9. รับเพื่อภิกษุอื่น 10. ภิกษุรับของที่เขาซื้อมาด้วยทรัพย์ของตน 11. ภิกษุผู้วิกลจริต 12. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาธิกัมมิกะได้แก่ภิกษุชาวเมืองราชคฤห์ ปาจิตตีโภชนวรรคสิกขาบทที่5คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดฉันเสร็จแล้ว ห้ามภัตแล้ว เคี้ยวก็ดีฉันก็ดีซึ่งของเคี้ยวก็ดีของฉันก็ดีที่ไม่เป็นเดนเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุฉันค้างอยู่ มีผู้เอาโภชนะทั้งห้าอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาประเคน ห้ามเสียแล้วลุกจากที่นั่งนั้นแล้ว ฉันของเคี้ยวของฉันซึ่งไม่เป็นเดนภิกษุไข้หรือไม่ได้ทำวินัยกรรมต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าห้ามภัตแล้ว คือขณะกำลังฉันอยู่ มีผู้นำอาหารมาถวาย บอกห้ามเขาไปว่าพอแล้วอิ่มแล้วแล้วไม่รับถวาย คำว่าไม่เป็นเดน ได้แก่ของเหล่านี้คือของที่ยังไม่ได้ทำให้เป็นกัปปิยะ คือให้เป็นของสมควรที่จะฉันได้หนึ่ง ของภิกษุยังไม่ได้รับประเคนหนึ่ง ของที่ภิกษุยังไม่ได้ยกขึ้นส่งให้หนึ่ง ของที่ทำนอกหัตถบาทหนึ่ง ของที่ภิกษุยังไม่ได้ฉันหนึ่ง ของที่ภิกษุผู้ฉันเสร็จแล้วห้ามภัตแล้วลุกจากอาสนะแล้วทำหนึ่ง ของที่ภิกษุยังไม่ได้พูดว่าทั้งหมดนั้นพอแล้วหนึ่ง ของนั้นไม่เป็นเดนภิกษุอาพาธหนึ่ง นี้ชื่อว่าของไม่เป็นเดน ภิกษุผู้ฉันเสร็จแล้วห้ามพัดแล้วห้ามฉันของเคี้ยวของฉันที่ไม่เป็นเดนอีกถ้าฉันต้องปาจิตตี เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อมิให้ภิกษุขบฉันไม่เลิกฉันจุบฉันจิบทำนองเห็นแก่การขบฉันซึ่งเป็นอาการอันไม่เหมาะสมแก่สมณภาวะและเพื่อมิให้ทายกผู้ถวายเสียใจว่าตนจัดทำอาหารมาถวายไม่เพียงพอ ภิกษุฉันไม่อิ่มจึงไปขบฉันที่อื่นต่อ อนาปฏิวาน ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ 1. ภิกษุให้ทำให้เป็นเดนแล้วฉัน 2. ภิกษุรับประเคนไว้ด้วยตั้งใจว่าจักให้ทำเป็นเดนแล้วจึงฉัน 3. ภิกษุรับไปเพื่อภิกษุอื่น 4. ภิกษุฉันอาหารที่เหลือของภิกษุอาพาธ 5. ภิกษุฉันของที่เป็นยามะกาลิกคือของที่เก็บไว้ฉันได้ชั่วคราว สัตตาหกาลิก คือของที่เก็บไว้ฉันได้7 วัน ยาวะชีวิก คือของที่เก็บไว้ฉันได้ตลอดเวลาในเมื่อมีเหตุอันสมควร 6. ภิกษุผู้วิกลจริต 7. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาธิกรรมิกะ ได้แก่ภิกษุหลายรูปในวัดเชตวัน